แล้วพอหนูมาเจอกันคืออะไรรู้ป่ะ
เออ
จูบกัน
จูบกัน
คือ สวนกันไปทั้งวันมาถึงปุ๊บจูบกันเลย เรื่องราวอะสวนทางเข้าไปเลยปะ
สายตาตอนดึงมือดีมาก
สายตาตอนดึงมือดีมาก
ดึงมือไหนวะอ๋ออ๋ออ๋อ
ดึงมือ ดึงมืออะไร
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีช่วงนี้นักแสดงได้ดูผ่านๆมารอบ
<clears throat> บนดาดฟ้าปะ
อ่า
เดียวแล้วเราก็จับไหลเลย เดี๋ยวจะต้องให้ไปเก็บ detail นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู หนูจะกลับไปดูอีกสัญญาประมาณสิบรอบ
ทุกคนแล้วก็ตอนที่เขาดึงมือกันตอนบนดาดฟ้า ที่จริงอะ อันสุดท้ายตอนที่เขาคัดแล้วมันจบแล้วอุ้มร้องไห้ ร้องทำไม
เป็นตัวเองไง
ฮะ
หมายถึงว่าเอาพูดเรื่องจริง
หรอ
คือนันนลินมันยังไม่ได้รู้สึกกับอลิสขนาดนั้นพูดจริงแต่มึงอะรู้สึกกับกูหมายถึงว่ามึงมี
เออ
background กับกูมมันแน่นอะเข้าใจปะ เวลาเราเล่นด้วยกันอะมันง่ายนะเว้ยหมายถึงเรามี
อืม
background ของเรามาอยู่แล้วอะ
อืมอืมอืม
นักแสดงคนอื่นเวลาเขาเล่นอะเขาต้องมาจูนแบบให้มันแบบมีความรู้สึกร่วมกันแต่เราอะ
เออ
คือแม่งแบบ background มันแน่นอะคือเรียกแล้วมาได้เลยอะเข้าใจปะ
อืม เออ คืองงอ่ะแบบน้ำตามาง่ายจัดอ่ะ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบพูดที่ไม่ใช่จอจานขอโทษด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> เกือบละ
เชื่อว่าการไลฟ์สองคนเนี้ยค่อนข้างที่จะเก่ง
ง่ายจัด อือฮึ
ไม่ได้เก่งว่าจะพูดอะไรนะ
เป็นพี่ลองคิดดูว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเป็นไลฟ์ที่หนูอยู่ที่ห้องสิ
นั่นแหละสิ เชื่อป่าว่า
<laughs>
ทุกครั้งที่น้องไลฟ์
ทำไม
พี่อยู่ในนั้นตลอด
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงแล้วไม่เคยมีใครรู้แล้วทุกแฟนเขาจะมีพี่เมย์มาพี่มาพี่จะลองเข้าเข้าไปเข้ามาดีห้าครั้ง
ไม่บางทีหนูไม่รู้เว้ยว่าเขาแบบเขาบางทีคอมเมนต์เยอะด้วยแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเม
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้คือใคร
ไหนวะ
เออใช
เออ่ เห็นว่าบอกแล้ว
เราไม่รู้ว่าเขาหมายถึงเมนี้หรือเปล่า
เชื่อป่าวว่าวันเนี้ย บอกว่าอะไรนี่พรุ่งนี้บอกว่าพี่เมย์เดี๋ยวสั่งข้าวให้น้องด้วยนะคะเดี๋ยวน้องมานู่นนี่นั่นเลยบอกว่าเชื่อพี่ปะตอบบอกชื่อไปอ่ะนึกไม่ออกหรอกว่าเป็นนี่แต่ถ้าเอารูปให้เราดูอ่ะจำได้แน่
ใช่
เฮ้ยตอนที่พี่โทรมาหนูเพิ่งรู้ว่าคือพี่อ่ะเขาจำเสียงได้แต่ตอนแรกที่ไลน์มันเขียนว่าเมย์อะหนูแบบเมย์ไหนวะ
เออ เออาใหม่
<laughs> เออ
เออาใหม่
เมไหนไฟแรงเฟอร์มาก
จริง
location สวยมากๆนี่ตอนจูบเกือบสิ้นพระชนม์เลยกา ซีนเก็บปากกา เออตอนแรกอะ
งงปะ
เก็บปากกาเหรอ
ให้คนดูงงปะอะไรอ่ะเก็บปากกามันจบกัน
คือ มันก็น่าจะออกแบบเป็นแนวแบบกุ๊กกิ๊กปะ
อืมอืมอื
ใช่ไหมเป็นกุ๊กกิ๊ก
ม แต่ตอนที่เราถ่ายเราแบบเฮ้ยเขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เข้าใจปะเราไม่เคยแอบทำอะไรในที่ทำงานแบบเนี้ย
นี่บอกแล้วไม่เคยทำค่ะ
<laughs> เราไม่เคยทำงานออฟฟิศ ฮัลโหลเราไม่เคยทำงานออฟฟิศค่ะ
ก็ใช่ไง
inter fan
ไม่นี่ทำงานทั้งปีเขาก็ไม่ทำกับลูก
อ้าวเหรอ
อ่า
ที่นี่มีใครทำกันหรือเปล่าฮะ
ไม่มีใครทำกับลูกหนูดูห้องนี้ด้วยเขาใช้คีย์การ์ดแบบขออนุมัติกันนะคะ
อ๋อโอเค
น่ารักมากมีเบลขอบคุณค่ะ
อันตรายมากอย่างนี้
จุบในที่มืดไม่มืดแล้วโอ้โห
ไม่โอ้โคตรสว่างอ่ะนั้นอะ
สว่างโร่เลยล่ะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงอะคนเห็นปะเห็นนะเว้ย
เห็น เอาว่าถ้าเป็นเรื่องจริงอะแค่รู้ออกจากโต๊ะหายไปพร้อมกันสองคนก็
เห็นนะเว้ย ก็นินทาแล้วมึงแม่งลุกอีก
เออ
อืม
แล้วไปไหนไม่ไอสองคนนี้แบบไป
เออ
เออ
พร้อมกันตลอด
ไม่คิดว่าคุณทำเซเว่นบ้างเลย
จะมี จะมีมันจะมี
ดี
เคยอ่านของ จี แอล คู่อื่นเขาบอกว่าคนที่สนิทกันอาจจะเล่นกันแล้วไม่อินในความเป็นคู่รักมีนเมเป็นไหม
ในยังไงนะ
อืมอืมอืม
ไม่อินในทางของคู่รัก
คือหมายถึงว่าเธอพอเธอเธอเป็นเพื่อนพอ
พอเป็นเพื่อนเพื่อน
อ๋อสนิทกันมากๆใช่ไหม
เธอเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ป่ะเธอพอเธอต้องเหมือนที่เธอบอกว่า love scene มันไม่ sync ไงแต่ถ้าเป็นฉากอื่นอ่ะเธอจะรู้สึกว่ามันไปง่ายกว่าอะไรเงี้ย
คือ
เกี่ยวนะ
เออ
อืม
เกี่ยวนะ
คือสำหรับอุ้มนะถ้าในในความรู้สึกว่าสมมติอุ้มต้องมอง เหมือนบนดาดฟ้า
อืม
คือเนี่ยมองว่า เนี่ยกำลังจะโดนแย่ง แย่งคนรักไปอ่ะเออแบบโดนโดนแย่งเองไปอ่ะอันนี้คือที่บอกว่าน้ำตาไหลคือเออมันมันไหลได้ง่ายๆเลยนะมันแต่ของอุ้มจะติดเรื่องที่แบบว่า อันเดียวเลยคือตอน love scene แค่นั้นเองตอนตอนที่จุ๊บกันเพราะยังรู้สึกว่า มันคนละ เลเลเวลความเร็วหมายถึงแบบว่าจังจังหวะการจูบ
คุณนึกก็คงจะบอกว่าหมายถึงมันคนละเลเวลหมายถึงการที่เรา เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยไอ้คนละความเร็ว
อ๋อ เหมือนยิ่งพูดยิ่งแย่อ่ะไม่พูดแล้ว อะไรวะ
ไม่ก็ก็ถูกแล้วก็เป็นความรู้สึกของเราไง
เออ คืออุ้มจะเขินแค่เออ
ไม่มันแบบมันแบบคนมันเยอะมาก
เอออุ้มเขิน love scene อย่างเดียวเลย
คนมันเยอะมาก
เออคนในกองไปเยอะมากกองถ่าย
เยอะ
เยอะ
แล้วก็แต่เขาก็พยายาม
อืม
save เรานะแต่หมายถึงว่าความเป็นเราอ่ะมันก็ยังเขินอ่ะเข้าใจปะ
ใช่เขาก็ save อืม
อืม
คือ มันครั้งแรกน่ะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> มันคือครั้งแรกของอุ้มเลยนะ
เออ แต่เอาจริงครั้งแรกรู้สึกว่าแบบอื้อหือตายแล้วกูตายแน่แต่แต่พอทำไปแบบหลายๆรอบมันก็เริ่มแบบ
ชินนะ
อืมมามาเร็วๆแบบทำให้มันจบกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมทำได้ แบบเออทำได้ทำได้
อ้าวอันเนี้ยมันเป็นเรื่องแรกใช่ป่ะเพราะว่าพี่มีนาแบบมีผ่านมาแล้วแบบเรื่องหนึ่งอะไรสองเรื่องแล้วก็หลายๆเรื่องเงี้ย
อืม เฮ้ยเขาผ่านการแสดงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ในฐานะเป็นรุ่นพี่ได้มีแนะนำอะไรรุ่นน้องไหมคะ
โหย แนะนำอะไรไม่กล้าแนะนำคนอื่นหรอกเอาจริง
อุ้มก็ถามเขาตลอดนะก็แบบถามว่าเอออันนี้คืออะไรแล้วอันเนี้ยมันต้องเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามแล้วก็จำจำจำมันมาใช้อืม
ถ้าสงสัยอะไรก็จะถามอะไรเงี้ยก็จะบอกแต่ถ้าแบบ สอนเป็นเรื่องเป็นราวไม่แชร์ดีกว่าใช้คำว่า
เออแชร์
อืม
แชร์ดีกว่า
ใช้คำว่าแชร์เออ
เออ
เออ
อาจจะไม่ได้เป็นแบบเก่งขนาดนั้นแต่ถ้าแบบอะไรที่สมมติเราคิดว่าอาจจะแบบช่วยได้อะ เราก็จะลองแชร์อะไรเงี้ยก็มีบ้าง
อืม อืมชีก็จะเล่าให้ฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเคยทำมาเป็นอย่างนี้ลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ใช่แล้ว มีอีกไหมคำถาม next question
มีคนบอกว่าปากพวกแกน่าจุบมากอืม
อืม คือพออันเนี้ยอุ้มทำให้อุ้มรู้แล้วว่าอุ้มอ่ะในซีรีส์จริงๆอ่ะอุ้มจะไม่ทาปากเงาเด็ดขาด
ค่ะ ทำไม ใช่มันดึงขึ้นมาไง
เออมันเออใส่มาจริงแต่นี้แบบขอนอกเรื่องนิดนึง
อืม
uncut มีในไหนนะคะขอวันกี่โมง
ใช่ฮะ
ยังยังยัง
นะคะขอขาย
อืม
ขอขายไปก่อน
จะขายอย่างเดียวเลย
เอ้าทำไมอ่ะข้ามั่นใจว่ามันมีไง
เอออ่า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 
เอ อ
จ้า
แค่เราฟังสวดมนต์สาววัดก็จะเดินเป่าหูไปทั้งออฟฟิศทั้งวัน
ค่ะพี่ <laughs>
แบบว่ามันเริ่มเมื่อไหร่นะคะหรือจะตั้งแพ็กเกจอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลย
มีซ้อมโอ้ย
next next please ค่ะ
ชอบซีนไหนที่สุดคะทุกคนถ้าไม่รวมเลิฟซีน
เออใครคำถามน่ารัก
อืม
นั่นแต่ถ้าถ้าแบบ
ถ้าไม่รวมเลิฟซีนชอบซีนไหนกันคะมีอีกอะไรอ่ะอืมอาลีใช้น้ำหอมมิสแกรนด์ปะ
ถ้าไม่รวมลบสี่
ชีใช้น้ำหอมฟินเวอร์ป่ะ
<laughs> แรง
เอา
เขาชอบอาริ
วันนั้นไม่ได้ฉีดแต่เจ๊คนนี้ทักเฉย
อ๋อ ใช่วันนั้นไม่ได้ฉีดน้ำหอมคือเนี่ยดูดีหาเรื่องคุยกับเขาไงล่ะ
ก็เลย ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ
ชีแอปชีแอป
เม็ดเม็ดเม็ด
ใช่คือแบบว่า
หาเรื่องคุย
มีซีนเก็บปากกา มีซีนสัมภาษณ์ แล้วก็มีซีนซีนทาเล็บซีนไหนวะซีนนั้นเหรอ
ทาเล็บก็คืออันนั้นแหละเธอ
<laughs> เฮ้ย
ชอบตอนซีนโทร
บนดาดฟ้า
เก็บของช่วยเก็บของที่บ้านบนดาดฟ้าพี่มีนบนเตียง
ดูเป็นตัวเองมากเออซีนรับโทรศัพท์
รับโทรศัพท์ใช่ปะ คนน่าจะชอบซีนนั้นกันแน่เลยอะ
อ่า
ถ้าชอบนะมันเป็นซีน comedy แต่ของพี่อุ้มใน pilot มันไม่มีแบบ comedy ไงมันจะมีซีนหนึ่งที่แบบชอบมากนี่คิดว่ารายงานนี้เหมาะกันอยู่บนโต๊ะผู้บริหารปะแบบ
เออ
เออเขาแซวอันนี้สำเนียงรีไซเคิล
เหมือนว่ะ
เออ
เออรีไซเคิลอ่ะ
รีไซเคิล
แบบหืมถ้ามีใครพูดกับกูกูจะบอกว่าไปทำมา
คือถ้าตัวเองพูดถ้าเป็นอุ้มพูดคนจะพูดว่าเหมาะกับเป็นกระดาษรีไซเคิลนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่อันเนี้ยโหเราสวมหัวโขนของการเป็นนารินอยู่อะรีไซเคิล
ถามว่าตีสามพี่นันได้นอนบ้างไหมคะ
คิดถึงเขาไงเลยแบบโทรหานี
ชีวิตจ่ริงยังไม่นอนนะตีสามอะจะบอกให้
ไลฟ์อยู่ค่ะนั่งเล่นอยู่
จริง
นอนไถ่ติ๊กตอกอยู่ไงล่ะ
ความสัมพันธ์ยิ่งกว่าสายไฟฟ้าประเทศไทยไม่นะไม่ใช่นะ
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ได้เป็นสะความสัมพันธ์สายไฟฟ้าเลยอ่าน้ำหอมเป็นแค่แฟนเก่าที่มาเจอแค่นั้นเอง
อือหือ
ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้คบกันหลายคนอะไรไม่ใช่แนวนั้นอืม
อืม
เชื่อป่ะตอนนี้ใครยังแปลประโยคนั้นไม่ออกเลย
ความสัมพันธ์สายไฟฟ้ามันคือพวกที่คบกันแบบ
สมองข้าไม่ไป อ๋อ
มัวซัวตัวเหลง
หลายคนมั่วซั่วอะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยเออไม่ไม่ใช่แนวนั้นเลย
I watch my official pilot
แกมีคนเก่าทำไม
เอา
ก็ไม่ได้เกิดมาแล้วเจอกันเลยนี่เนาะ
<laughs>
เออพี่มีกี่ตอนคะนี่ว่าน่าจะสักร้อยตอนได้ค่ะเดี๋ยวตัดตอนละห้านาที
โอ้โห เป็นละ หนังสั้นแนวตั้ง
หนังสั้นแนวตั้ง ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะว่าจะมีกี่ตอนมันขึ้นอยู่กับทุกคนจริง
อยู่ที่การตอบรับเหรอ
ๆการตอบกระแสตอบรับดี
อืมเอาล่ะ
ไม่งั้นข้าจะเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อ
งั้นผมตีเป็นอุบัติเหตุนะครับ <laughs> แย่มากได้ค่ะจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันอะไรที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอุบัติเหตุแล้วกันเนาะ
Talk with inter fan หน่อยอ๋อวันนี้
เลิศว่ะ
inter fan เข้ามาเยอะนะวันนี้ inter fan ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผู้ดำเนินรายการไม่เก่งภาษานะคะ
อ๋อ เอ้ย Hi
Interfan now uh UnderHerRulesPilot series out now
อือหือ
and
You guys can watching now,
you watch it already?
right? That
ขอยี่ห้า นะ
is that love scene or your daily routine? <laughs> พูดเข้า No.
No, never do that. สี่สิบตอนไปเลยมีนา do you like อุ้ม kiss?
อืมหนังจีนเลยดิ
<laughs> แล้วดูสิ You see my interfan ask that question.
I'm so happy for you. Thank you so much, guys.
I love the pilot. Thank you so much. Yes, Mean Babe is so good. <laughs> Thank you.
Watch it five times already. You should watch it one hundred times.
Yeah, or one thousand times. Be proud, Mean Babe. Thank you so much. Never do that. Mm-hmm. <laughs>
<laughs>
I don't know. Bo, that's so cute. Thank you. The pilot is so good.
You look so good, so proud of you.
You was all of you นะ Thank you นะ
เหมือนเป็นช่วง airtime
Thank you so
คะ
ของ inter fan อะแฟนไทยจะค่อยๆถอดให้ให้ซีนไป
much.
Bless you. This a first mean wave kiss. No. ใช่ไหม
ฮะอะไรนะ
<laughs> แล้วเขาถามถามว่าแบบ
เห็นปะกูบอกเลยว่าไอ้สองคนเนี้ยหัวไวมากมึงคิดไม่ทันอะไรนะ
Always waiting for อะไรนะ Thank you so much. I think we have a lot of
อยากเห็น
Brazil fan นะ
Right?
อยากเห็นมินเบฟร้องเพลงประกอบละครค่ะ
โอ้โห
โอ้
อืมไม่อยากจะเผาหรอกนะตอนงาน fan meet อะ
Brazil like Mean Wave. Thank you so much. We love you too.
อืมอืมอืม
Mexico fans. อยากใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ เรื่องอะไรคะ
รอเพลงนะ Do you want to oh
ถ้าเรื่องเงิน ต้องคุยกับพี่แล้วล่ะค่ะ
the fan are here.
โอเค
เออ
Thank you nine the fan.
So amazing. Thank you. Thank you for watching and supporting me.
Hope to hope to see you guys out out of Thailand
อืม
Mm-hmm. Someday.
someday.
I hope so.
จะมี fan meet เมื่อไหร่ทุกคน เราเพิ่งปล่อยเรามี fan meet แล้วเราก็มี pilot ทุกคนจะให้เราวนกลับไปมี fan meet อีกแล้วเหรอ
เป็นเป็นโมเดลที่น่าสนใจ
จะบอกว่าแฟนมีตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ
เออ
เออ
เออซีรีส์เนี่ยเอาให้เสร็จก่อน
จริง เออ
ถ้าเรามี fan meet ตอน pilot ไงแล้วพอ
คือหนูมี
อี พีหนึ่งเสร็จ
โอ้ย
มาสอง fan meet สอง fan meet เสร็จมามี
แล้วพอมี อีพีหนึ่ง
pilot คือ pilot ปล่อยวันนี้ทุกคนเรียกหา fan meet อีกแล้ว
แล้วพอมี อี พี หนึ่งก็ fan meet ต่อ
fan meet อีกงี้เหรอ
เออเลิศเลิศเลยว่ะ
เขาบอกมีคนบอกว่า Bombay did great. No, it's not Bombay in the series, in the pilot ไม่ใช่
No
Bombay.
what his name Mafia
เอ่อ his name is Mafia.
Mafia
แล้วทำไมอีเมลเทามันต้องชื่อแบบว่า
สอง
<laughs>
เออ
พยางค์ชื่อเก๋
The cat in the pilot is not Bombay นะ
ๆอย่า
แต่ว่าน่ารัก
สับเข้าค่ะ
วางไป
อ๋อ
วางไปแล้ว
แล้ว
โอเคตัดสายทิ้งแบบภูมิใจ
ยายทุเรียนดูหรือยัง
ไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่า
แต่แม่นี่ดูแล้วแน่นอน
แน่นอน
แม่เธอไหวไม่เชื่อใจ
ที่สุด
ถ่ายเดือนหน้าได้เลยค่ะอยากดูแล้วโอ้ยอยากให้ทุกคนจริงๆนะ
คือทุกคนอยากเจอเป็นพี่เบย์เหรอ ทุกคนอยากให้เป็นพี่เบย์เหรอ
จริงเราอยากเราอยากเห็นรูปพวกเธอ เข้า ฉากแต่ว่าเข้าใจอยู่
If you start filming soon for the series mm, maybe
Maybe January or ไม่แน่ใจ
uh yeah
I'm not sure.
อื
not sure love you guys we love you too อยากดูแต่
ม
อยากอยู่
เข้าใจอ๋ออยากอยู่
แต่เข้าใจ
อ๋ออยากให้เป็นพี่ดำดำ
อืม
อยากให้เป็นเจอ
โอ้โหเฮ้ยไอ้นั่นอะถ้าออกมาข้างนอกง่ายนะ
เอ้ยเขาอยากได้แมวเทา
อ๋อ
<laughs>
อ้าว
อยากดูเต็มเรื่องแล้วค่ะเหมือนกันค่ะ
We'll do workshop first. Yes.
Yes, start with the workshop นะ
ดูพูดเข้า
อ่าโอเค
<laughs> ดูพูดเข้า
ก็โอเคงั้นเรามาฝากตัว
โอเค
อืม
ผลงานกันดีกว่า
โอเค
โอเคฝากทุกคนแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ไพลอตของพวกเราปล่อยออกไปแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบพวกเรารอกันมานานมาก วันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็หวังว่าแบบทุกคนจะภูมิใจไปกับพวกเรา แล้วก็ภูมิใจในตัวทุกคนเหมือนกันที่แบบอยู่ด้วยกันมาสามปีจนกว่าเราจะเพิ่งจะมีไพลอตเรื่องแรกอะ วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ฝากทุกคนแบบไปดูกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันเทรนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปว่างพิมพ์ละหลังจากนี้
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากนันนาลินกับอลิสด้วยนะคะ ก็อยากให้เอ็นดู ทั้งนานาลินแล้วก็อลิสนะคะ รวมไปถึงมินเบฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่
อืม
ตอนแรกๆเลย หรือว่าใครจะเป็นลูกเม่นเจนใหม่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้ได้มารู้จักกันได้มารักกันนะคะ ก็อยู่ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ จนวันที่
ซีรีส์ on
ซีรีส์ on ใช่ค่ะ เราสองคนก็จะพยายามทำหน้าที่ ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดนะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โทษทีค่ะขาสั้น
<laughs> นี่ บ๊ายบายนะทุกคน